ดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันกับเพจโปรโมชั่น Ford By Neung นะคะ ก็วันนี้จะมารีวิวรถให้ลูกค้าชมนะคะ เป็นรุ่น Wildtrak นะคะ สี่คูณสี่ เครื่อง สองพัน ค่ะ ก็ สองร้อยสิบสาม แรงม้าสีดำคันนี้เลย เดี๋ยวมาดูว่าเราแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะคะ เริ่มต้นค่ะ กระจังหน้า กระจังหน้าของเราตัวนี้จะเป็นทรง Raptor เขียน F O R D นะคะ แล้วก็จะเป็นชุดกันชนเหล็กค่ะเป็นรุ่นอของ Hamer นะคะ ค่ะ มาที่สกู๊ปฝากระโปรงด้านบนค่ะ เป็นสกู๊ปฟิตนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแรดนะคะ ก็ทำสีดำเงาตัดกับตัวรถนะคะ สวยงามค่ะลูกค้า ตัวไฟนะคะ ไฟตรงนี้เราเปลี่ยนให้เป็นไฟมัดแตงนะคะ สามขีด พร้อมกับตัว Daylight Wing อย่างนี้เลยค่ะ ด้านข้างค่ะ เป็นคิ้วล้อนะคะ ขนาด หก นิ้ว รุ่นนี้จะมีหมุดนะคะ ต่อกันที่ล้อแม็กเลยค่ะ ล้อแม็กของเรานะคะ ตัวนี้จะเป็นของตัววาเปอร์นะคะ แล้วก็ยางจะเป็นตัวแม็กซิสค่ะ สติกเกอร์ด้านข้างค่ะ ก็ตัวสติกเกอร์ลูกค้าสามารถเลือกแบบได้นะคะ เรามีแบบให้ลูกค้ามากกว่า สามสิบ แบบอะค่ะ ก็อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นตัวอักษร Wildtrak สีแดงนะคะ แล้วก็ติดว่า Ranger ก็ถ้ารถเป็นสีดำนะคะ ตัวสติกเกอร์ก็จะออกเป็นสีเทาๆแบบนี้ค่ะ ครอบมือนะคะ เป็นดำด้านค่ะ แล้วก็มาที่ด้านหลังเลยค่ะ ด้านหลังนะคะ เราเปลี่ยนจาก sport bar ของ Wildtrak นะคะ เปลี่ยนให้เป็น roll bar เป็นยี่ห้อ Hamer ค่ะ ก็จะหล่อเท่เข้มแล้วก็ดุแบบนี้เลย มาต่อที่ด้านหลังได้เลยค่ะตรงด้านหลังนะคะ สติกเกอร์ตัวนี้จะเป็นลายก็ลูกค้าออกแบบมานะคะ เป็นแบบภูเขาสวยงามค่ะ พร้อมกับตัว ดาบท้าย เป็นดำด้านนะคะ ตัวอักษร Ranger สีแดงตัดกันเข้ากันค่ะ กันชนท้ายค่ะ ตรงนี้ก็เปลี่ยนให้อีกนะคะ เปลี่ยนเป็นตัว Hamer ค่ะ พร้อมกับตัวลากจูงแบบนี้หล่อๆเท่ๆไปเลยค่ะ ก็ วันนี้นะคะขอบคุณลูกค้าที่เข้ามาชมรีวิวในวันนี้ อยากได้รถแบบนี้แต่งแบบนี้นะคะ ติดต่อหนึ่งได้ที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ ค่ะ สองหกสี่ สองสองห้าหนึ่ง นะคะ ติดต่อผ่านเซลล์หนึ่งได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ